แล้วลุงป้อมเนี่ยไปไหนตอนนี้เพราะหายไปสักสองเดือนนี่หายแล้วนะ
ครับ ผมตอบพี่วีก่อนได้ไหมพลังประชารัฐเอาไงเนี่ย
ครับ ครับ
แยกจากลุงป้อมเอาไงนะเพราะพลังประชารัฐเนี่ยเอาไงเนี่ยตอบง่ายมากร่วมรัฐบาล
เออ เอาไง อ่าร่วมบาน
ร่วมรัฐบาลและทำตามนโยบายรัฐบาล
ครับ
ประเด็นมันไม่อยู่ตรงนั้นประเด็นมันอยู่บอกว่าลุงป้อมเอาไงเพราะพลังประชารัฐเนี่ย
เออ
ก็คือลุงป้อม
ต้องยอมรับนะ
ตอน
สามสิบเก้าบวกหนึ่งตอนนี้สามสิบเก้าครับแต่ไอ้บวกหนึ่ง
คือผมกำลังบอกว่า
อืม
ลุงป้อมแยกจากพลังประชารัฐแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
เป็นหัวหน้าพรรคนะ
เป็นหัวหน้าพรรคแต่เขาไม่ปลดเท่านั้นเองเขาไม่เปลี่ยนเพราะพี่โอโหวต
จริงเหรอ
ยี่สิบ
โหวตที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองสิงหา
สิงหาโหวตกี่เสียงครับ
สามเก้าไง
สามเก้าให้คุณนิดเศรษฐา
ใช่
และอีกหนึ่งเสียงที่ไม่โหวตใครครับ
ลุงป้อมครับ
แล้วลุงป้อมสั่งสามสิบเก้าได้ไหม
ได้
ได้ยังไงอะ
เออ
เอาแบบนี้ถ้าไปดูโครงสร้างโหวตวันนั้น
ฮะ
สวฝั่งลุงป้อมเนี่ย
ไม่โหวต
ที่ไม่ที่รู้จักลุงป้อมแล้วกัน
ไม่โหวต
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 ลุงป้อมไม่โหวต
ไม่โหวต
แต่สามสิบเก้าโหวต
โหวต
มันหมายถึงอะไร
หมายถึงว่าลุงป้อมสั่งสวฝั่งตัวเองได้แต่สั่งลูกพรรคไม่ได้
ได้
คุณก็บอกว่าในพรรคพลังประชารัฐเขารัฐประหารลุงป้อมแล้วเหรอ
แสดง
โอ้เขาเรียกว่ายึดอำนาจเงียบ
<laughs> และวันที่
ครับ
ดินเนอร์ล่าสุดเนี่ย
อืม
เจอหัวหน้าพรรคอย่างที่บอกคือพลังประชารัฐเนี่ยหัวหน้าพรรคไม่ไปนะฮะ
ครับ อ่าเขามีตัวแทน
เออ
มีตัวแทนสองคน
คือ
นะก็คือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ
เพราะก่อนนั้นหนึ่งวันเนี่ยนักข่าวก็สงสัยเรื่องนี้
ครับ
ถามนายกเศรษฐาไง
อืม
ว่าหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไปไหม
อ่า
อ่า
ท่านนายกบอกไปสิแต่เอาก็จริงตอนค่ำไม่ไป
อ่า แต่ก็เขาก็เหมือนในยะว่าในทางปฏิบัติเนี่ยคนเป็นหัวหน้าพรรคตอนนี้ใคร
ครับ ลุงป๊อต
ถูกต้อง
เออประธานที่ปรึกษาไง
จริงเหรอ
เออ
ถูกต้อง โดยที่มีผู้กำกับอีกคนหนึ่ง
คือผู้กอง
คือ
ผู้กองมานะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับ
เอ้า โอ้ ถ้างั้นในวันที่ประชุมพรรคที่ภูเก็ต
อ่า
ครับ
เมื่อ ปลายเดือนตุลาคม
ครับ
พลเอกประวิตร
ไปใช่ไหม
นัดประชุมพรรคแต่ถึงเวลาบอกว่าไปไม่ได้เท้าแพลง
อ่า
ต้องให้บิ๊กป๊อตทำหน้าที่เป็น
แทน
อ่า
ประธานในพิธีเปิด
ถูก
ครับ
แล้วบิ๊กบิ๊กป๊อตอ่ะเรียกร้องอยู่เรื่องเดียว
ครับ
เรามารวมหัวใจของพลังประชารัฐกันเป็นหนึ่ง
อ่า
อืม
ก็แสดงว่าเออ
ครับ คือจำได้ไหม
อืม
ว่าก่อนนั้นเนี่ยที่เขาปิดบ้านป่ารอยต่อไปครั้งหนึ่งนะแล้วเขามีการเรียกประชุมที่พรรคพลังประชารัฐ
อ่า
อ๋อที่ลุงป้อมบอกปิดปิดเลยนะ
ครับ
อ่าแล้วก็เรียกประชุมที่พรรคพลังประชารัฐปรากฏว่า
อ่า
เลขาธิการพรรคไม่ไป
อ่าเลขาไม่ไป
บิ๊กป๊อตไม่ไปเรียกประชุมสสที่สภา
อ๋อ
อ๋อ
ลุงป้อมอยู่ที่ป่ารอยต่อ
อ่า
ลุงป๊อตกับผู้กองเนี่ยอยู่ที่สภาโอ้
อยู่ที่สภา
เออนี่นี่ลุงลุงป้อมถูกยึดอำนาจไปแล้วเหรอเนี่ย
นี่
แล้วถูกยึดอำนาจโดยปู่คนรอบข้างงั้นเหรอ
ก็ อาจจะเป็นความตั้งใจของลุงป้อมก็ได้
อ่า
ว่าจะส่งมอบให้น้อง
อ่า
ส่งมอบใช่ไหม
ก็ต้องไปดูนะฮะตอนนี้สัญญาณที่นับถอยหลังลุงป้อมนะฮะ
ครับ
ในเรื่องที่จะแบบส่งไม้ต่อให้พี่ป๊อต
อ่า
พลตำรวจเอกพัชรวาทเนี่ยหลังแพ้ศึกเลือกตั้งลุงป้อมประกาศปิดบ้านป่ารอยต่อนะฮะ
ปิดป่าลอยต่อ
เออ
อ่าทำเหลือไว้แต่ทำงานด้านมูลนิธินะ
มูลนิธิ
เนี่ยตอนตอนนั้นพูดตอนนั้นพูดออกมา
ตอนนั้นลุงป้อมว่า
เมื่อก่อนเนี่ยบ้านป่ารอยต่อเนี่ยเป็นชุมนุมมังกรซ่อนพยัคฆ์
ชัดเจน
ใช่
<laughs> โอ้โห
อ่ะ
อย่าว่าแต่บรรดานักการเมืองเลยครับที่จะไปที่ป่าลอยต่อบรรดานายทหารนายตำรวจ
ครับ
ครับ
บรรดาผู้นำองค์กรหน่วยงานของรัฐ
ครับ
ตั้งแต่ระดับ
อืม
อธิบดียันปลัดอะ
ครับ
ต้องเข้าป่าลอยต่อครับ
โดยเฉพาะองค์กรอิสระบางส่วน
อ่า
เออ
บางแห่งเลย
บางแห่งอะ
แต่การปิดบ้านป่ารอยต่อเนี่ยนะ
ครับ
บิ๊กป๊อตนะทายาทคนสำคัญทางการเมืองของลุงป้อมเนี่ย
อ่า
บอกว่าขณะนี้พลเอกประวิตรยังไม่วางมือมันไม่ได้วางมือทางการเมือง
เพราะตอนนั้นมีกระแสกดดันว่าถ้าจะเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ให้ทำโมเดลกับรวมไทยสร้างชาติไง
อ่า
คือลุงตู่ประกาศวางมือเพื่อที่จะเข้าได้แบบอธิบายสังคมได้ดี
แต่
อ๋อไม่ไม่มีลุงมี
ไม่มีลุง
ไม่มีลุง
เราไม่มีลุง
ก็ฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งในรัฐบาลเลยไม่มีลุงไง
อ๋
ไม่มีลุงป้อม
อ อ่า
แต่มีลุงป๊อต
เออ
อ๋อโอเค
แต่ลุงป้อมก็เป็นรองมาแล้วไง
เฮ้ยนี่นี่นี่
ครับ
ผมผมคิดแบบนี้ ผมไม่เชื่อว่าลุงป้อมจะวางมือง่ายๆหรอก
อืม
เพราะว่าลุงป้อมเป็นผู้ใหญ่ใจดี
อ่ะ
ถ้าลุงป้อมวางมือที่พลังประชารัฐผมรับประกันได้เลย
เป็นไง
บ้านใหญ่หกบ้าน
แตกไหม
ที่อยู่ในพลังประชารัฐและมีสส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เหลือครับหลังการเลือกตั้งรอบนี้
แสดงว่าถึง
ผมเชื่อว่าที่ลุงป้อมวางมือเป็นเพราะว่าไอ้เพื่อเปิดทางให้น้องกับ
ครับ
ทีมเนี่ยเข้าไปร่วมรัฐบาลง่าย
แต่แต่ประกาศลาออกหัวหน้าพรรคไม่ได้
ตัวเองถอยออกมา
หมายถึงว่าพี่โอจะบอกว่าประกาศจากหัวหน้าพรรคไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ถ้าประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรคเมื่อไหร่
รับรองแพ้แตก
แตกเหรอแพ้แตกเลย
แพ้แต่
แพ้แตก
ตอนนี้ภารกิจคือส่งมอบให้น้อง
อืม
นะ
อืม
และอันที่สองเนี่ย ภารกิจสำคัญคือถ้าไม่เคลื่อนไหวทางการเมืองอซองสีน้ำตาลรายเดือนก็ไม่ต้องจ่าย
เออใช่ไหม
อ๋อก็โยนไปให้เป็นเอ่อเลขาดิ
ก็เป็นเรื่องของ เลขา
อ๋อรายเดือน
อ๋
อ่า
เลขาใช่ไหม
อ
ก็รับไปสิ
นี่
อีกส่วนหนึ่ง
นี่นี่นี่เขาบอกว่างี้นะ
ฮะ เออ
บ้านเนี้ยบ้านลอยต่อเนี่ยผู้ใหญ่ใจดีเดินเข้าไปหาจึกจีจึกจึกก็เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างออกมายิ้มแย้มแจ่มใสทุกคน
อ่า
เออ
แต่พอตอนนี้พอลุงไม่อยู่มันจะยิ้มแย้มแจ่มใสไหมล่ะ
ทีนี้ไปดูเส้นทางของพลเอกประวิตรนะฮะพี่วี
เออ
อยู่ในเส้นทางการเมืองต่อไปแต่อำนาจในพลังประชารัฐลดลงเพราะต้องบอกว่ามีสองตอนนี้ถึงทั้งบิ๊กบอส
นะ ลดลง ครับ ครับ
ทั้งผู้กองเนี่ยเข้ามาบริหารจัดการส
อืม
อันนี้นะ
ส
อันนี้พี่วีถ้าโยนไปให้ปอดปอปอดปอสี่เนี่ยนะ
ครับ
พี่ทำได้
อืม
เออ
พี่ทำได้แม้จะกลืนเลือด
แต่อำนาจ
พี่ก็ยอม
ยอม
แต่อำนาจทางการเมืองหรือ connection ทางการเมืองระหว่างลุงป๊อต
อืม
กับผู้กองเนี่ยแตกต่างกันนะ
ครับ
แตกต่างกัน
นะเพราะว่าคนเจรจาเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยเป็นใคร
อ่า
อืม
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับ
ครับและทำไมเป็นคำตอบว่า ร้อยเอกธรรมนัสถึงเป็นว่าการกระทรวงเกษตร ขณะที่ลุงป๊อตเนี่ยแม้จะเป็นรองนายกแต่เป็นว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อืม อ๋อในแง่ของกระทรวงเนี่ยต่างกัน
ระหว่างเกรดของคณะกรรมการกระทรวงเกษตรกับกระทรวงทรัพย์เนี่ยอะไรใหญ่กว่า
กระทรวงเกษตร
กระทรวงเกษตรใหญ่กว่าครับ
เกษตรสิครับ เกษตรใหญ่กว่าครับเออนั่นแหละสิ
เพราะฉะนั้นมันเป็นคำตอบอะไร
มันเป็นคำตอบอ้าวต่อมา
ต่อไปแล้วลุงป้อมคิดอะไรหรือว่าตอนนี้วางแนวทางทางการเมืองตัวเองเป็นยังไงแน่นอนครับที่ผ่านมาเป็นถึงรองนายกแล้ว
อ่ะ ครับ ครับ
จะมานั่งรองนายกอีกก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเลยไม่รับตำแหน่งในคอรมอ
อืม อืม ไม่
อ่าเพราะแต่พลังประชารัฐจะมีหนึ่งโควต้านะ
อ่า
ถึงถึงจะขอต่อรองเพื่อไทยก็ไม่ให้
ยังไม่รู้จะตั้งตั้ง
อืม
ไม่ให้ใช่ไหม
ไม่ให้
อ่า
อ่าต่อมา
เขาบอกกันก่อนหน้านั้นเตรียมลาออกจากสสเพื่อขยับคนอื่นมาเคลื่อนทางการเมืองตอนนี้ไม่แน่ใจว่ายังมีความคิดนี้ไหม
อ่า ครับ อ่า
อืม
นะต้องดูต่อไป
ครับ
ครับ
ยังเป็นหัวหน้าพรรคคุมพรรคอยู่เมื่อกี้พี่โอบอกแล้วถ้าลาออกจากหัวหน้าพรรคเมื่อไหร่แพ้แตก
แตก
แผลแตก
แพ้แตกโดยเฉพาะบ้านใหญ่
อืม
บ้านใหญ่หลายหลายกลุ่มอยู่นี่นะ
เอาผมไล่นั้น
ไล่มาที่เอ้าบ้านใหญ่ไหนอยู่กับลุงป้อมตรง
หนึ่ง เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ตรง
อ่าสระแก้ว
สระแก้ว
กำแพงเพชร
อืม
กำแพงเพชร
นราธิวาส
อ่านราธิวาส
อ่าไอ้
ชัยวุฒิด้วยไหม
ชัยวุฒิไอ้ธนาคมานุสรณ์อีก
สระแก้วล่ะ
สระแก้วเทียนทองไง
สระแก้วน้ำ อาเทียนทองอ่า
อ่ะที่ไหนอีกที่โน้นราชบุรีสามคน
อ๋อราชบุรี
แต่ ทั้งหมดเนี่ยยกเว้นนราธิวาสนะ
แตก อ่า
ผมบอกลายแทงไปก่อนอีกสามปีข้างหน้า
อ่า
จะไปอยู่เพื่อไทย
จะไปอยู่เพื่อไทยมาอยู่โซะ
และและที่สำคัญนะฮะลุงป้อมฮะพลังประชารัฐครับสระแก้วนะฮะดูจากการวางเลขาธิการพรรคเพื่อไทยฮะ
นะ อ่า
ก็
เขา
กินรวบ
ใช่
จะรวมเขาจะรวมแล้วครับเขาจะกลับมารวมที่เพื่อไทยนะ
กินรวบ กินรวบ อ่า
อ่า
เป็นหัวหน้าพรรคคุมก่อนอย่างที่พี่โอพูดเมื่อกี้
อ่า
ที่สำคัญยังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรียังไม่ทิ้งความหวังนายกคนต่อไปนะฮะ
โอ้
เอ้าถ้าเกิดว่านายกเศรษฐา
อ่า
เกิดเป็นอะไรมาตรวจใหม่ก็มีอะไรคุณนุ้งอิงมีลุงป้อมมีอนุทินยังมีหวังไหมนะฮะ
นี่นี่พี่วี พี่วี
ครับ
ประพลเอกประวิตรยังมีหวังอยู่ครับ
ครับ
มีหวังอะไร หนามตำเท้าของรัฐบาลเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนคุณรู้ป่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ปปช
ครับแต่
ว่าด้วยเรื่องคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรี
คือ ถ้าเกิดว่าการเปลี่ยนแปลงมันเกิดหลังวันที่
ครับ
สิบเอ็ด พฤษภาคม
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ซึ่งตอนนั้นนะไอ
ลุงป้อมผิดหวังไม่มีหวัง
ซึ่ง ซึ่งตอนนั้นน่ะสวไม่มีสิทธิ์
ไม่มีสิทธิ์แล้ว
โหวตนายกละเออ
ใช่ถ้าแปรเปลี่ยนหลังที่ พฤษภา
ครับ
หกเจ็ดอำนาจสวในการโหวตนายกรัฐมนตรี
ไม่มี
ไม่มีนั่นแสดงว่า ฝัน
เออ
จะกลายเป็น hopeless
แต่ว่าเรื่องของปปชก็ต้องดูการปรับการใส่ตำแหน่งเออการเลือกถ่ายเลือดต่างๆนะกรรมการปปปชชุดใหม่นะ
การถ่ายเลือด ครับ นะ
ก็บอกตอนนี้นะเนาะมีอยู่คนดูแลไอ้แม่ที่ใกล้ชิดอ่ะใกล้ชิด
สัด สัดส่วนที่เป็นเครือข่ายของพลเอกประวิตรลดลง
ลดลง
ที่แบบนั้นใช่ไหม
อย่างมีนัยยะสำคัญ
เขาบอกตอนนี้มีสองลุงที่มีความใกล้ชิดนะตอนนี้ลุงหนึ่งถือมีใกล้ชิดอยู่ห้าอีกลุงหนึ่งใกล้ชิดอยู่สี่แต่เขาบอกว่าหลังการถ่ายเลือดเนี่ย
ครับ อืม ครับ
อาจจะเป็นเจ็ดสองหรือว่าหกสาม
พี่วี ถ่ายเลือดยังไงก็แล้วแต่
ครับ
นะให้ดูเรื่องเดียว ดูว่าท่าทีของรัฐบาลจะเป็นยังไง
อืม
เรื่องอะไร
โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรี
ท่าทีกรณีไหน
คือนายกรัฐมนตรีมันมันจะมีชนักปักหลังที่ถูกทางการเมืองไว้อยู่หนึ่ง
ผ่าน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 เนี่ย
หนึ่งคุณสมบัติ
อืม
ผ่านปปชนี่นะ
สองคดีว่าด้วยเรื่องทรัพย์ของรัฐ
อืม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นปปชที่เป็นชนักปักหลังอยู่เนี่ยใครกำกับดูแลคนนั้น
จะ
อย่างนี้ได้เลย
จะมีความกล้าเล่นนั้นขนาดนั้นเลยจะขยับแบบนั้นเลยเหรอ
มันอยู่ที่ คำชี้แจงของนายกรัฐมนตรีที่ต้องเคลียร์
แต่ อย่างที่พี่โอพูดตอนนี้อย่าละเลยนะเพราะแค่พูดเรื่องดิจิตอลนะฮะ
อืม
ครับ
เออ
ปปชตั้ง
ตั้ง
ตั้งคณะกรรมการศึกษาแล้วครับ
อ่า
เออ
มันบอกอะไรฮะ
นี่พี่วี
และคนที่มาศึกษากรรมการแต่ละคนรู้เลยครับ
ว่าเป็นไง
ว่าตรงกันข้ามครับ
ไม่พอนี่ตั้งล่าสุดอะไรรู้ไหม
ครับ
ตั้งคณะกรรมการติดตามว่าด้วยเรื่องของนโยบายการออกสปกมาเป็นโฉนดครับ
เอ้า
ปปชตั้ง
อืม
แล้วตอนที่ตอนที่พลังเออรัฐบาลที่แล้วแล้วก็ลุงป้อมขับเคลื่อนตรงนี้ไม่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 ศึกษาเหรอ
ไม่มีครับ
เพราะฉะนั้นเกมนี้อย่ามองสั้นๆนะฮะต้องมองยาวๆเพราะนี่คือคำตอบว่า
ครับ
ลุงป้อมไปไหนครับ